โอเคครับ ก็เฉลยข้อ 1 ของการบ้านที่พี่โอ๊คส่งให้เมื่อคืนนะครับ ข้อแรกบอกว่าจงเขียนโปรแกรมเพื่อรับจำนวนตัวเลขจำนวนเต็มเข้ามา 1จำนวน จากนั้นให้หาว่าตั้งแต่1ถึง50เนี่ยมีกี่จำนวนที่หารด้วยตัวเลขที่รับเข้ามาลงตัว นะครับ ตัวอย่างหน้าตาโปรแกรมพี่โอ๊คให้ออกมาประมาณนี้เนาะ มีคำว่า enter number ขึ้นมา เสร็จแล้วให้เราใส่ค่าเข้าไปนะครับพี่โอ๊คสมมติใส่ 5 ไป เสร็จแล้วเนี่ยไอ้5ที่ใส่เข้าไปเนี่ยให้บอกว่าตัวเลขไหนที่ถูกหาร 5 ได้ลงตัวบ้างนะครับ ตั้งแต่1ถึง50 สังเกตได้ว่ามันขึ้นออกมาก็มี 5 มี 10 15 20 25 จนถึง 50 เลย นะครับ ตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็น list ตัวเลขที่ถูกหารด้วย 5 ลงตัวนะครับ ซึ่ง ให้มันมีข้อความ result ออกมาบอกอีกทีว่ามีกี่ตัวนะครับ ที่ถูกหารด้วย 5 ลงตัว ก็คือนับจำนวนมา 5 ถึง 50 มีกี่ตัว ที่ถูกหารด้วย 5 ลงตัว นะครับ เสร็จแล้วโปรแกรมนี้เขียนกันยังไงนะครับพี่โอ๊คได้แจงขั้นตอนมา คร่าวๆ 4 ข้อใหญ่ ๆ นะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์การเขียนโปรแกรมทุกครั้งเนี่ยเราต้องวิเคราะห์หาตัวแปรของโจทย์ก่อนเสมอนะครับ ขั้นแรกเราต้องวิเคราะห์หาตัวแปรก่อนนะครับพี่โอ๊คก็วิเคราะห์ให้เราไม่เรียบร้อยแล้วครับ ข้อนี้เนี่ยเขามีการรับค่าจำนวนเต็ม ฉะนั้นพี่โอ๊คจะประกาศตัวแปร มาเก็บค่าจำนวนเต็มเพื่อที่จะเอาไปใช้หารตัวเลขตั้งแต่1ถึง50 อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งพี่โอ๊คให้เป็นตัวแปร num แล้วกันเนาะ เราต้องทำการประกาศตัวแปร num มาก่อน และครับยังไม่เสร็จครับ ต้องมีตัวแปรหนึ่ง ซึ่งตัวแปรนี้เนี่ย จะเป็นตัวแปรที่คอยเก็บ ที่คอยนับจำนวนตัวเลขที่ถูกหารด้วยตัวเลขที่รับเข้ามาลงตัว ฟังอีกรอบนะครับ เป็นตัวแปรที่คอยเก็บจำนวนว่า จำนวนที่รับเข้ามาไปหารตัวเลข1ถึง50 ลงตัวกี่ตัว นะครับ ซึ่งพี่โอ๊คจะประกาศตัวแปร num กับเขามา 2 ตัวนี้นะครับ แต่ตัวแปรเขาเนี่ยพี่โอ๊คต้องให้ค่าเริ่มต้นของมันเป็น0ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูใน ข้อ 3 นะครับ อีกทีหนึ่งว่าทำไมต้องเป็นเขาต้องเป็น0นะครับ พอเราประกาศแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยครับ ประกาศ num กับเขานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพี่โอก็รับค่าใส่ num ก็ลักษณะเดียวกับตัวอย่างนะครับพี่โอต้องทำการรับค่าตัวเลขที่จะเอาไปหาร1ถึง50 อีกที พี่โอก็ต้องทำการรับค่า num ซึ่งข้อ 2 ที่พี่โอเขียนเนี่ยครับ การรับค่าใส่ num เนี่ย จะต้องมี 2 คำสั่งจริงไหมครับ คือ คำสั่งเพื่อที่จะให้ print enter number ออกมา กับคำสั่งที่จะให้รับค่าเก็บในตัวแปร num อีกทีหนึ่งโอเคนะครับ ข้อ2เนาะแจงออกมาเป็นคำสั่งได้ 2 คำสั่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรามีค่า num แล้วครับ เพื่อที่จะเอาไปหารตัวเลขตั้งแต่1ถึง50นะครับ ก็ให้วน ใช้หลักการวนลูปครับ วนลูปให้ i เริ่มตั้งแต่1ถึง50 เพื่อที่จะเอาเลขตั้งแต่ช่วงที่1ถึง50เนี่ย เอามาให้ num หาร แล้วเราจะใช้ if check อีกทีครับว่า num หาร i ตั้งแต่1ถึง50 ตัวเลขไหนลงตัวบ้าง ถ้าลงตัวให้บวกเขาเพิ่มไปอีก1นะครับ เดี๋ยวพี่โอ๊คไล่ให้ฟังอีกทีนะครับ โดยที่ ให้วนลูปให้ i เริ่มตั้งแต่1ถึง50 โดยใน loop for เนี่ยครับพี่โอ๊คให้ใช้ loop for เนาะเช็คว่า ถ้า i ถูกหารด้วย num ลงตัว ให้แสดง i ค่านั้นออกมานะครับ ในกรณีนี้เนี่ยก็สังเกตได้ว่า การแสดงผลตัวเลขที่ถูกหารด้วยตัวเลขที่รับเข้ามาลงตัวเนี่ยใช้หลักการวนลูปนะครับ ซึ่งจะแสดงทีละตัวนะครับ สังเกตได้จาก 5 10 15 20 25 อันนี้เกิดจากการวนลูปครับ โดยที่วนลูปในการแสดงค่าที่ตัวแปร num ไปหาร i ลงตัวนะครับ ให้แสดงมาทีละตัว จากนั้นเนี่ยพี่โอ๊คแสดงยังไม่พอครับ ให้ พอเช็คว่า i ถูกหารด้วย num ลงตัวแล้วเนี่ยให้เพิ่มค่าเขาไปอีกหนึ่งครับ อันนี้จะใช้หลักการที่ว่าเอาเขาตัวแปรเขาเท่ากับ ตัวแปรเขาเดิมบวก1นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพี่โอต้องให้ค่าเริ่มต้นของเขาเป็น0ครับ นะครับ เดี๋ยวพี่โออธิบายอีกทีตอนเขียนโค้ดนะครับนะ เสร็จแล้วเนี่ยพอ loop for มันวนจนครบแล้วเนี่ย มันจะมีการแสดงผล ค่าที่ถูกหารด้วยตัวเลขที่เราเข้ามาลงตัวเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็มีค่าในตัวแปรเขาที่เป็นจำนวนของตัวเลขที่ถูกหารลงตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ครบและพอวน loop for เสร็จ จากนั้นให้ทำการแสดงผลคำว่า result แล้วก็วงเล็บเขาหมายความว่าเอาค่าตัวแปรเขาออกมาแสดงนะครับ อันนี้ก็ปกติเลยนะครับมาดูโค้ดกัน นะครับ ในส่วนของโปรแกรมนี้เนี่ยมันมีการรับค่าเข้ามา ฉะนั้นพี่โอ๊คจะ import นะครับ import java.util.star นะครับ ซึ่งมันจะมี class scanner ให้เราใช้ในการรับค่าอีกทีหนึ่งนะครับ พี่โอ๊คสร้างคลาสมา พอดีพี่โอ๊คใช้ชื่อไฟล์เป็น test 602 slash เอ้ย underscore 1นะครับ ก็ต้องตามนั้นเนาะ สร้าง method main นะครับ จากนั้นทำการประกาศ object scanner ครับ ชื่อ scan อันนี้ก็ปกติทำเพื่อ จะเอา object scan มารับค่าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นพี่โอเข้าขั้นตอนแรกครับ ทำการประกาศตัวแปร num จริงไหมครับ อ่ะ ประกาศตัวแปร num เสร็จแล้วประกาศตัวแปร อ่ะ ประกาศตัวแปรเขาด้วยครับ โดยที่ให้ตัวแปรเขาเนี่ยมีค่าเริ่มต้นเป็น0นะครับ โอเค จากนั้นพี่โอก็ต้องทำการรับค่าใส่ตัวแปร num สังเกตครับ โปรแกรมนี้มีการรับค่าใส่ตัวแปร num ฉะนั้น ยังไม่ได้ครับ ยังรับค่าเลยไม่ได้ พี่โอต้องมีข้อความ enter number ด้วยจริงไหมครับ ไล่ลงมาเนาะจากบนลงล่างครับ อันนี้ปกติ Enter number นะครับ จากนั้นเนี่ยเอาตัวแปร num ที่ประกาศไปแล้วมารับผ่าน object scan ครับ next int นะครับ จากนั้นเนี่ยอันนี้คือขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่3เนี่ย ให้วน loop for ตั้งแต่ 1 ถึง 50อ่ะพี่โอก็วน loop for ครับ ใช้ตัวแปร i แล้วกันเนาะ1 ถึง น้อยกว่าเท่ากับ 50 นะครับ เพิ่มทีละ1นะครับ ใน loop for พี่โอก็จะมีค่า i ที่วนมาตั้งแต่1ถึง50 ครับ นะครับ ให้เราเช็คเงื่อนไขเลยว่าถ้า i ที่วนมาเนี่ยถูกหารด้วย num ลงตัวพี่โอจะเช็คโดยการหารเอาเศษนะครับ เช็คว่าหารเอาเศษแล้วเป็น0ไหมคือหารลงตัวไหมนั่นเองนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ โดยที่ถ้า i หารด้วย num ลงตัว ให้แสดง i ออกมานะครับ ไม่ต้องมีการเว้นเนาะ เพราะสังเกตได้ว่าเวลาเขาแสดงผลตัวเลขที่ถูกหารด้วยค่าที่รับมาลงตัวเนี่ย มันจะเรียงต่อกัน ฉะนั้นถ้ามีลายเนี่ย การแสดงผล i แต่ละครั้งมันก็จะทำให้เว้นค่าเว้นบรรทัดลงมาเรียงต่อกันเรื่อยๆ จริงไหมครับ ฉะนั้นพี่โอจะไม่มีลายนะครับ ไม่มี ln โดยที่พี่โอ๊คเอา i มาแสดงเลย เสร็จแล้วยังไม่พอครับ ต้องบวกด้วยช่องว่าง เพราะสังเกตได้ว่าเขาเว้นช่องไฟสำหรับตัวเลขแต่ละตัวด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับต่อไป เสร็จแล้วเขาบอกว่าในขั้นตอนต้องบวกตัวแปรเขาไปด้วยจริงไหมครับ ไปอีกหนึ่ง พี่โอก็เอาตัวแปรเขาเดิมมารับค่าตัวแปรเขาเดิมเหมือนกันบวกด้วย1นะครับ ซึ่งเขาเดิมเขาที่อยู่หลังเท่ากับเนี่ยจะหมายความว่าเป็นค่าเขาเดิม นะครับ ซึ่งถ้าพี่โอไม่ประกาศเป็น0ไว้ตอนแรกเนี่ย มันจะทำให้ error ครับในบรรทัดนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่เป็น0นะครับ ทีนี้ loop for เราครบแล้วครับในขั้นตอนที่3เนาะ ก็แสดงผลออกมาเลยนะครับ แสดงผลจำนวนตัวเลขที่ถูกหารด้วยตัวเลขที่รับเข้ามาลงตัวนะครับ อันนี้ปกติ โอเคนะครับ เช็คความเรียบร้อยสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวพี่โอขอเพิ่มในส่วนของโค้ดที่จะ ทำให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ เพราะว่า หลังจากที่เราพิมพ์ตัวเลขที่ถูกหาร ด้วยตัวเลขที่เราเข้ามาลงตัวเนี่ยไม่มีการเว้นบรรทัดเลย ฉะนั้นเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกับตัวอย่างที่พี่โอให้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ พี่โอ๊คใส่ค่า 5 มานะครับลักษณะมันจะออกมาตรงกับตัวอย่างที่พี่โอ๊คให้เลย นะครับ อันนี้ก็ ลองทำความเข้าใจกับโค้ดที่พี่โอ๊คเขียนให้ดูเนาะ เดี๋ยวพี่โอ๊คส่งไปให้นะครับ